นะฮะนี่นะฮะให้สังเกตนะฮะ เนี่ยไอตัวปะเกนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าจะเอามาไว้ตรงนี้นะฮะมันจะต้องอยู่ด้านล่างนะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง connector กับท่อที่พื้นนะส่วนไอ้ตรงเนี้ยมันมียางดำๆตัวเนี้ยเป็นตัวรับเดือยเซรามิกอยู่แล้วนะฮะคือตรงนี้ นะแค่เรายกชักโครกมาแล้วก็เอาเซรามิกให้ตรงรูตรงนี้แล้วก็กดลงนะไอ้ยางดำๆมันก็จะ fix ปิดช่องปิดรูนะสิ่งสำคัญที่สุดคือตรงนี้นะจะต้องปิดช่องให้มิดนะใส่อุปกรณ์ให้ถูกแต่แค่นี้เขาใส่ผิดใส่ไปแบบนี้ <laughs> ใส่ไปแบบนี้นะกลิ่นมันเลยเล็ดลอดมาก็เดี๋ยวจะ พามาดูวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องว่าติดแบบไหนติดยังไงนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องกันนะว่าเป็นยังไงเนี่ยตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ตรงนี้ไว้เขาใส่ผิดฝั่งไว้แบบนี้นะพอเราเลือกมาเราก็จะเจอหน้างานแบบนี้อ่า อ่าการเตรียมหน้างานระยะท่อนะฮะค่อนข้างที่จะมาตรฐานพอสมควรนะอาจจะห่างผนังเล็กน้อยประมาณไม่เกินสามสิบห้าเซนนะสิ่งที่ถูกต้องสำหรับติดช่างชักโครกแบบนี้คืออะไรคือนี่ไอตัวเนี้ยประเกนกันกลิ่นอันนี้ชุดใหม่นะเดี๋ยวเรามาใส่ให้ลูกค้าชุดใหม่สิ่งที่มันอยู่คือมันจะต้องอยู่แบบนี้เห็นไหมฮะ ไอประเกนตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการเป็นตัวเชื่อมอย่างที่บอกคือเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ท่อ พี วี ซี ที่พื้นกับไอตัวอุปกรณ์ connector นะวิธีการเราก็ต้องใส่ลักษณะแบบนี้นะฮะ เนี่ยไอยางสีเขียวๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวปิดช่องไม่ให้มีกลิ่นแก๊สเล็ดลอดออกมานะเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมฮะ เสร็จปุ๊บเราจะใช้สกรูเนี่ยล็อกเหมือนเดิมสกรูล็อกเพื่อให้แรงอัดของสกรูเนี่ยเป็นตัวบีบให้ไอตัวซิลิโคนสีเขียวๆเนี่ยให้มันแนบกับพื้นท่อแล้วให้มันแนบกับตัว connector นะกลิ่นมันก็ไม่มีช่องว่างกลิ่นก็ไม่เล็ดลอดออกมานะเพราะฉะนั้นการติดตั้งก็ต้องทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่รู้ให้ให้ดูคู่มือนะเนี่ยเห็นไหม มันจะต้องอยู่แบบนี้ ไม่ใช่ไปอยู่ข้างบนแม่งคิดได้ไงวะ เนี่ยมันจะต้องอยู่แบบนี้นะแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นวางให้ตรงพอเราล็อกน็อตอะไรเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเราก็จะยกชักโครกเนี่ยเอาเดือยเซรามิกตัวเนี้ยเห็นไหมเดือยตัวเนี้ย มาเสียบลงกับยางดำๆตัวนี้นะฮะยางดำตัวนี้มันจะเป็นแบบ fix เวลาเสียบเดือยลงเนี่ยความ fix ความเล็กของมันเนี่ยมันจะบีบปิดช่องไม่ให้มีกลิ่นมีแก๊สมีน้ำรั่วออกมานะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำการล็อกสกรูปิดช่องเพิ่มเติมแล้วก็วางชักโครกกลับก็คือจบเรื่องกลิ่นเหม็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับโอเคขอ ย้ำนะครับว่าถ้าไม่รู้วิธีการติดตั้งจริงๆนะฮะให้ดูคู่มือการติดตั้งนะเขาจะมีวิธีและคำแนะนำสำหรับการติดตั้งมาให้ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับโอเคจบครับเคสนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ